สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำริบบิ้นนะคะ หรือว่าเข็มกลัดไว้อาลัยนะคะ แบบง่ายๆสำหรับเด็กๆติดไปโรงเรียนนะคะ อุปกรณ์ที่มีเลยกรรไกรริบบิ้นผ้านะคะ อันนี้จะใช้เป็นริบบิ้นผ้าเนื้อเงามันนะคะ ขนาด หนึ่งจุดสอง เซนติเมตรหรือว่าครึ่งนิ้ว แล้วก็เข็มกลัดนะคะ เข็มกลัดถ้าวัดเป็นเซนติเมตรน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ ปืนกาว ปืนกาวเราใช้มานานแล้ว เราต้องเสียบปืนกาวทิ้งไว้ให้มันร้อนก่อนนะคะ นี่คือริบบิ้นที่เราใช้นะคะ เราจะใช้เป็นริบบิ้นผ้าอย่างดีม้วนใหญ่ แต่จะเอาริบบิ้นอะไรก็ได้นะคะเพื่อนๆ เราก็มาวัดดูว่าขนาดที่เราชอบอย่างเงี้ย บางคนอาจจะชอบแบบสั้นยาวไม่เท่ากัน ของเราจะใช้นะคะ อ่า วัดตัวนี้เราตัดมาแล้ว ขนาดของมันก็คือความยาวเราใช้ไป สิบหก เซนติเมตรนะคะ สิบหก เซนติเมตร หรือประมาณ หกจุดห้า นิ้วนะคะ พอเราตัดริบบิ้นแล้วเราก็ทำการไขว้แบบนี้นะคะ เลือกขนาดให้เหมาะสม ระหว่างที่เราไขว้ เราก็ไขว้แบบนี้นะคะ แล้วเราเปิดตรงนี้เราก็เอากาวหยอด หยอดแค่เพียงเล็กน้อยนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเยิ้มเลอะเทอะแล้วก็ไม่สวย เราก็ใช้กาว แล้วก็ยิงไปแค่นิดเดียว เอามือกด ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แล้วเราก็หยิบเข็มกลัดขึ้นมา เข็มกลัดเราจะใช้แนวขวางแบบนี้มันจะเลย เราก็เลยต้องใช้แนวตั้ง นี่คือเข็มกลัดของเรา ค่อยๆใส่กาว ไม่ต้องใส่จนเยอะมากนะคะ มันจะเยิ้มเกินไป แล้วเราก็มาวางลง แล้วก็กดนะคะ กดทิ้งไว้สักพักนะ เดี๋ยวมันก็จะแห้ง แล้วเราก็ตัดแต่งปลายนะคะ เอากรรไกรมาตัด ให้มันเกิดมุมประมาณสัก สี่สิบห้า องศา นะคะ เสร็จแล้วง่ายมากเลย